สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพาทัวร์โรงงานบางบัวทองลาดหลุมแก้วนะคะ จังหวัดปทุมธานี โรงนี้ให้เช่าอยู่ที่ 35,000 บาทนะคะ พื้นที่ทั้งหมด 120 ตารางวา 259 ตารางเมตร อันนี้จะเป็นตัวในส่วนของโรงงานนะคะ มีไฟทั้งหมด 3 เฟส รับน้ำหนักได้อยู่ที่ 2 ตันต่อตารางเมตรนะคะ ในตัวโรงงานของเราเนี่ยจะมีไฟ มีปลั๊กไฟในตัวของทางด้านมุมเสาและประตูด้านข้าง ที่สามารถเปิดออกไปได้ให้กับเนื้อที่ด้านข้างได้ แล้วก็มีห้องน้ำให้กับตัวโรงงาน 2 ห้องนะคะ แล้วมีห้องครัว 1 ห้องครัว 1 ออฟฟิศนะคะ ออฟฟิศจะอยู่ด้านหน้า อันนี้จะเป็นห้องครัว แล้วก็จะมีพื้นที่ด้านข้างไว้สำหรับ ตากผ้าหรือลูกค้าจะต่อเติมให้เป็น เพิ่มโกดังให้มันใหญ่มากขึ้นก็ได้แล้วแต่อันนี้จะเป็นบริเวณชั้น2นะคะ ชั้น2จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่จะเป็นห้องนอนที่ติดกับตัวโกดังนะคะ ที่สามารถมองเห็นไปได้เลย จะเป็นห้องนันทนาการก็ได้ ห้องประชุมก็ได้ หรือว่าห้องนอนก็ได้ นะคะ จะมีเป็น 3 ห้องนอนเลยด้านบน อันนี้จะเป็นด้านหน้าที่ห้องนอนที่ติดอยู่กับด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่เนี่ยจะมีห้องน้ำให้อยู่ในตัวนะคะ ห้องนอนใหญ่เนี่ยจะมีห้องน้ำให้ในตัวเลย มีวิวทิวทัศน์อะไรให้เราดูด้วย ให้เห็นทางด้านหน้าของโรงงาน อันนี้จะเป็นทางด้านของห้องน้ำที่อยู่ในตัวที่หนูบอกไปตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ